นี่เราขึ้นไปชั้น2นะฮะถือว่าเป็น terrace ข้างหลังผมก็เป็นห้องอะไรฮะห้องนอนคุณหมอข้างบนป่ะห้องพักผ่อน
เป็นห้อง รับแขกครับรับแขก
รับแขก แล้วมี terrace กว้างเลย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนี่แหละคือจิตวิญญาณของความเป็นไทยนะ
อ๋อครับ
เพราะเรือนไทยเนี่ยจะมีชานเรือน
ครับ
เรียกชานบ้านชานเรือนไง
ครับ
แล้วถึงแม้บ้านหลังนี้จะเป็นทรงแบบตะวันตกก็ตามเนี่ยแต่ว่าวิถีไทยมันจะผสมไปเป็น contemporary ร่วมสมัยครับจากเงินเดือนเริ่มต้น 1,600 บาท เมื่อ30 ปีที่แล้ว
ครับ
ก็เริ่มปรับปรุงบ้านหลังนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มสร้างบ้านนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วมาใช้ชีวิตที่นี่บ่อยไหมฮะปกติ
ไม่ค่อยบ่อยครับเพราะว่าเราต้องรับราชการแล้วก็ทำงานนะครับ น้อยครั้งมากที่มา แต่จะมานี้บ่อยขึ้นก็หลังจากเกษียณแล้ว
พออายุมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าเรารู้สึกว่า
ครับ
ผูกพันที่นี่ไหมฮะ
ก็ผูกพันครับเพราะผมเกิดที่นี่เป็นคนแถวนี้
อืม
คนในตำบลนี้รู้จักผมเกือบทุกคน
อ๋อเป็นคนเก่าแก่ตำบลนี้นะครับครับก็นี่ฮะก็เห็นแต่ที่เห็นหมดเลยฮะ360
ครับ ครับ
องศาเลย
ครับ
นะมีศาลาโอ้โหสุดยอดมากเลย ก็เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของบ้านครับ ครับเมื่อถึงบ้านสวนเนี่ย
อืม
ให้คุณหมอพาผมชมสวนหน่อย
ได้ครับ
ว่าสวน พืชผักสวนครัวออร์แกนิกของคุณหมอเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วผมว่าที่คุณหมอไม่ยอมแก่เนี่ยหนึ่งเพราะสารเพราะ พวกไอ้พืชผักออร์แกนิกนี่ป่ะฮะ พวก
ผมว่ามันมีส่วนนะการที่เรากินพวก
ผักปลอดสาร
chemical อะไรเข้าไปเยอะเนี่ย
ฮะ
มัน บั่นทอน
ครับ
ทำให้อายุเราสั้นลงครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเรื่องความเครียดก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ถ้าเรามาอยู่บรรยากาศแบบนี้ลมโชยสบายๆ
ครับ
นะฮะ
ถนนนี้ก็ถนนโรยกรวดธรรมดานะฮะ
แล้ว ครับ
จงใจเลยใช่ไหมไม่กะเทแอสฟัลต์หรือปูคอนกรีตเลยใช่ไหมฮะ
ครับอยากให้เป็นธรรมชาติมากกว่าครับ
โอ้แต่จริงๆเนี่ยถนนที่เนี่ยผมชอบมากเลย
นะฮะ
เพราะว่า หลายๆคนไม่เข้าใจแล้วถนนตรงนี้มันระบบระบายน้ำที่สุดคือการระบบน้ำผิวดินนะฮะ
ครับ
ฝนตกก็ให้เขาซึมหายลงไป
ครับ แล้วก็ในต่างประเทศนะฮะ
อืม
ลู่ที่เขาจะใช้วิ่งเนี่ยเขาจะไม่ เทคอนกรีตหรือลาดยางเลยเขาจะเป็นแบบ
อืม
ทำให้มัน soft เวลาวิ่งแล้วนุ่ม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไม่บาดเจ็บหลังจาก
ใช่ครับแล้วนี่ซ่อมง่ายฮะซ่อมง่ายมากเลย
ออกกำลัง ซ่อมง่ายฮะซ่อมง่าย
ก็แค่เกลี่ยเกลี่ยเฉยๆนะฮะ
ครับครับ
ก็ลองไปใช้ฮะก็ถือว่าสำหรับใครที่บ้านสวนเนี่ยอันนี้ถือว่ามันก็ perfect แล้ว
ครับ
ไปเสียเงินเทคอนกรีตก็แพงนะหัว
ครับแล้วมันพังง่ายด้วยครับ
มันทรุดร้าว
ทรุดร้าวง่ายครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวดูนี่ชมนี่คือ
<chuckles> อ๋อเลี้ยงแคคตัสไว้ <chuckles>
อ๋อเลี้ยงแคคตัสเลยฮะ
ครับเอาไว้เล่นดูเล่นครับ
ว้าว
ครับ
โอ้ผมชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสวน ผลไม้พืชผักสวนครัวกันอีก
พืชผักนะครับครับ พอดีกำลังจะปูหญ้าพรุ่งนี้ <chuckles> เผอิญหญ้ายังมาไม่ถึงก็เลยเดินเข้าไปลำบากนิดหนึ่ง
ครับนี่ไปชมสวนของคุณหมอนะฮะบ้านสวน
ครับ
ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็เกิดความ ผิดหวังเล็กน้อย ว่า บ้านเราเนี่ยนะคุณหมอดินก็ดี
ครับครับ
อากาศก็ดี
ครับ
พืชผักผลไม้ก็ดี
ครับ
นะฮะมีภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดที่สอนเราสอนอีก
ครับ
แต่ทำไมเราพัฒนาเราทิ้งพวกนี้หมดเลยอ่ะ
น่าเสียดายมากนะครับ
เราไปหลงกับเรื่องที่มันไม่ดีนะผมว่านะนี่ฮะก็มีทั้งผักบุ้งผัก
ครับ ครับผักกาดผัก
กาด ข้าวโพดนะครับแย่หมดเลย
ข้าวโพด แตงกวา
แล้วปุ๋ยที่นี่ใช้ปุ๋ยอะไรฮะ
ใช้ปุ๋ยคอกครับ
ทำเองเลย
ปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยขี้วัว
เอาขี้วัวนะฮะ
นะฮะ แล้วก็อีกปุ๋ยอีกอันที่เราทำก็คือใช้ เศษวัชพืช นะฮะวัว
นี่นี่ใช่ไหมฮะ
นะฮะ มาถมทับกันแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปนะฮะภายในสัก 2-3 เดือนนะฮะรดน้ำมันจะกลายเป็นปุ๋ย
นี่เลยฮะ
ออกฮะปุ๋ยอย่างดีเลยฮะอินทรีย์อย่างดี
ก็ผมบอกไง อากาศก็ดี
ครับ
ดินก็ดี
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมด
อืม
แต่ไม่ใช้
ไม่ใช่น่าเสียดายนะฮะ
ภูมิปัญญาก็ดีของปู่ย่าตาทวดที่สอนเรานะครับ
ครับ
ผมว่าบางทีเราต้องมาทบทวนนะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยมัน
ใช่
ผิดฝาผิดแนวผิดทางหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ยิ่งก้าวข้างหน้าเนี่ยคนก็ยิ่ง
อา
ไม่หลักปักที่เลนอ่ะไม่มีความมั่นคงขนาดนั้นแต่ผมว่าบางทีเราอาจจะต้องกลับเรียนรู้ที่คุณหมอทำอยู่นะ
อา ครับ
ข้างหลังนี่เป็นสระบัว
ครับ
คุณหมอจงใจปลูกบัวอย่างนี้เลยป่ะ
ทีแรกก็เอามาหว่านคิดว่ามันจะขึ้นนิดเดียวแต่เผลอแป๊บเดียวมัน ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ
แต่สวยมากนะ
เหรอครับ
เป็นมุมที่ผมชอบอีกมุมหนึ่งนะ หลายชั่วโมงนะฮะผมมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ที่นี่เย็นมากเลย
ครับ
เนี่ยไอลมพัดนะครับ
ครับ
คงไม่รู้จะพูดว่าไง
อืม
คุณหมอนี่ถือว่าทำบุญมาดีมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ถึงไม่ยอมแก่เลยเนี่ยเราโชคดีนะผมว่า ประเทศที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
ผมเดินทางมาทั่วโลกนะฮะ
อืม
ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเป็น10 ปีเนี่ยผมไม่เห็นประเทศไหนร่ำรวยขนาดนี้
ครับ <chuckles>
คือหมายความร่ำรวยทางทรัพยากรนะ
ด้วยทรัพยากร ครับ
ฮะร่ำรวยแต่เราใช้ไม่เป็นจริงๆนะ
ใช่ไม่เป็น แล้วเราไม่ค่อยเห็นคุณค่า
ใช้ ใช่ครับ
ครับ
เราจะมีที่รกร้างว่างเปล่าเยอะ
อืม
ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับจริงๆดินก็ดีเนี่ยรอบๆเนี่ย
อา ครับ
นี่ขนาดโดนน้ำท่วมไปรอบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คือ
ตายหมด
ล่มทั้งสวนไปรอบแล้วก็ยังฟื้นฟูเข้ามาใหม่
ครับครับ ครับผมคิดว่าเราน่าจะดำเนินตามนโยบายของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะที่ว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ย
อืม ครับ
ทานข้าวเนี่ยจานเดียวหรือก๋วยเตี๋ยวจานเดียวเราก็อิ่มแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเรากินมากไปกว่านั้นเนี่ยเราก็จะมีโรคแทรกซ้อนที่ตามมา
ต้องไปหาหมออีก
นะครับ
นะ
อย่างเช่นโรคเบาหวานความดันต่างๆนะฮะแล้วก็ความเครียดนี่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าปล่อยครับอย่าปล่อยให้ชีวิตนี่มีความเครียดนะฮะ
เป็นโรคร้ายเลย
ให้ ทำงานสบายๆแล้วคนเราเนี่ยไม่ควรจะอยู่นิ่งๆนะฮะ
อืม
อย่างน้อยก็ลงมาทำสวนอะไรเนี่ยก็เหมือนก็คือการออกกำลังกายได้
คุณหมอก็
อย่างดีชนิดหนึ่ง
จอบเสียมนี่ก็
ครับ
พออารมณ์ได้ก็ลงเลยใช่ไหมขุดดินเลย
ครับแล้วผมเชื่อว่าแดดเนี่ยมันเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคนะฮะ
อืม
คนที่เป็นชาวสวนเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นหวัดไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ใช่สวนที่นี่นะฮะเล็กบ้านเล็กในสวนใหญ่ฮะสวน25 ไร่นะครับติด ริมถนนบรมราชชนนีปิ่นเกล้านะฮะนครปฐม เยื้องผมไปหน่อยนี่ก็เป็นเซ็นทรัลนะครับ บิ๊กซีโลตัสนะครับเจริญทุกอย่างก็อยู่รอบๆตัวนี้ครับแต่คุณหมอยัง keep 25 ไร่ไว้ เพราะคุณหมอเชื่อเรื่องความพอเพียงเชื่อเรื่องวิถีชาวสวน
ครับ
ซึ่งเป็นวิถีของบรรพบุรุษเลย
ครับ
แล้วผมว่าคุณหมอรู้สึกมีความสุขที่นี่มากเลยเพราะ มันเป็นส่วนหนึ่งชีวิตคุณหมอแต่เด็กอะ
ครับ
หรือเปล่าฮะที่แบบเราอยู่เราชอบตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ ครับ
ตัวตนเราจริงๆเนี่ย
ก็เพราะความชอบอันนี้คุณยายถึงได้มอบที่ให้ผมนะฮะ
แต่เมื่อไหร่นะฮะคนไทยละทิ้ง รากเหง้าตัวเองนะ
ครับ
ผมว่าจะ ลำบาก
ครับ
เพราะว่า เหมือนต้นไม้ที่เป็นไม้ล้มลุกมันมีรากนะฮะแต่ที่นี่มีรากแก้วชัดเจนนะครับแล้วผมก็อยากให้
ครับ
กำลังใจคุณหมอฮะว่า ฟื้นฟูสวนนี่แหละให้เป็น Central Park ให้ได้
ครับ
รอบๆเขาจะเป็นเรื่องของเขา
ครับ
เราอยู่ของเราไปอย่างเงี้ยมีความสุขไปตามวิถีนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
จะต้องสัญญาผมว่าจะห้ามแก่
<laughs>
ให้ดู45อย่างนี้นะครับแต่คุณหมอไม่เปิดเผยอายุนะฮะถ้าเปิดเผยนี่ตกตะลึงกันทั้งประเทศเลยนะครับ
<laughs>
ผมใช้เวลากับบ้านสวนนี่หลายชั่วโมงอะฮะแล้วผมก็เริ่มถามตัวเองว่า คนไทยจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีชีวิตยังไงนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยอยู่ภายใต้วัฒนธรรมน้ำวัฒนธรรมน้ำวัฒนธรรมข้าวนะฮะนี่น้ำรอบตัวผมนะครับ เรายิ่งเจริญมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่ง เข้าสู่เขาเรียกว่าวัตถุนิยมมากเท่าไหร่เนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะลืมรากเราไปเท่านั้นนะครับ ที่นี่ สอนผมเยอะมากครับ บางครั้งเราบ้านเนี่ย เป็นที่ที่ต้องทบทวนนะฮะกลับมานั่งคิดว่าที่เราทำอยู่เนี่ย มันมากไปหรือเปล่า หรือน้อยไปหรือเปล่านะฮะที่นี่ตอบโจทย์หมดเลยครับ ธรรมชาติรอบตัวผมนี่ สมบูรณ์แบบนะฮะลมพัดนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มี ไม้ดูก็ไม้ดูก็สวยครับ ไม้ดมก็สวย ไม้แดก นะฮะก็ มีผลหมากรากไม้ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ผมมองว่าการเยี่ยมชมบ้านสวนเล็กๆนะครับ หลังเล็กนิดเดียวนะครับ บนพื้นที่ 25 ไร่นะครับริมถนนเส้น ปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ย บ้านสวนนี้ถ้าคิดเป็นมูลค่าทาง ธุรกิจนะฮะของการลงทุนเนี่ยเฉพาะที่ดินก็700-800 ล้านครับ แต่ทำไมเจ้าของอยู่อย่างนี้ครับลองกลับไปคิดดูนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรครับ ก็คง เป็นความฝันของผมผมอยากมีบ้านอย่างนี้ครับ ผมอยากมีบ้านอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีที่ที่ผมได้มานั่งอ่านหนังสือ ได้มาเขียนหนังสือได้มาทบทวนนะครับ แล้วก็เป็นชีวิตที่งามง่ายพอเพียงนะครับ ก็หวังว่าการเยี่ยมชมบ้านหลังนี้คงมีประโยชน์นะฮะหลาย ๆ ท่านคงได้คิดได้ฉุกคิดนะครับว่า นับแต่นี้บ้านเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะพาแฟนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมบ้านที่ผมชอบอีกนะครับตอนนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เตรียม <laughs> ลง ไหนๆก็มาแล้วครับ ต้องขออนุญาตนี่ครับ ก็วันนี้เขามีแค่นี้ครับ